รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ไงต่อน้ำ
เอ้ยขอบใจดุก
แหมได้ข่าวทีนี้เล่นของสูงจีบนางบุ้งนางแบบ
ก็คนมันหน้าตาดีนี่หว่า
หน้าตาเองอะดีแต่ฟันเองอะไม่ดี
อะโธ่ไม่รู้อะไรก็น้องเขาเนี่ยหลงเสน่ห์ตรงฟันฉันเนี่ยแหละ
เฮ้ยเอ๊ะ ว่าแต่ฉันเห็นแกพาน้องเขาไปดูรถ บี เอ็ม ไม่ใช่เหรอแล้วก็เลยไปดูแหวนเพชรห้าสิบกะรัตด้วยนี่
แกรู้ได้ไงวะ
โอ้ก็ฉันเห็นแก เออเออว่าแต่ ตกลงแกซื้อรถ บี เอ็ม ให้น้องเขาหรือว่าแหวนเพชรห้าสิบกะรัตวะ
อ๋อ วันนั้นน่ะฉันซื้อแหวนเพชรห้าสิบกะรัตให้น้องเขา
เอ็งโง่เปล่าวะ รถ บี เอ็ม ราคาสองล้านกว่าบาท แหวนเพชรตั้งเจ็ดล้านกว่าบาทแกซื้อไม่ได้ไงวะ
โถ่ไอ้ดุ๊กแกสิโง่นี่ถามหน่อยรถ บี เอ็ม เนี่ยมีปลอมปะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเพชรเนี่ยมันมีของปลอม <laughs>
สรุปว่าแกซื้อของปลอมไม่ได้หรอ
แปะ เฮ้ยเฮ้ยวันเนี้ยนัดน้องนิวเขาจะไปกินข้าวด้วยพอดีเลย
โอ้โห แหมจริงๆเลยแกเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว นิวครับเดี๋ยววันเนี้ยไปทานข้าวด้วยกันนะ
ไม่วันนี้แกต้องไปกินกับพี่สาวฉัน
โอ้โห จะบ้าหรือไงคุณพี่สาวที่ไหนเนี่ยพี่ชายชัดๆ เฮ้ยโอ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 ้ยไป กินข้าวกัน ไปกินข้าวเฮ้ยดู
ผมอ่ะ <laughs> ชื่อนิวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออไอ้นั่นมันไม่มีตังค์หรอกครับอยากได้ของแท้ต้องมาหาผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปเดอะมอลล์เซ็นทรัลโรบินสันพารากอนครับ
ไปช้อปปิ้งเหรอคะ
เปล่าครับไปขโมยของแล้วก็กลับกัน <laughs> ดีไหมครับ
ไอ้อ้วนไอ้เตี้ย
เฮ้ย ด่าแล้วเดินหนีเหรอ แน่จริงกลับมาต่อยกันตรงนี้ดิวะ
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
รีบไปตามมาด่วนเลย เออ เอ้า เฮ้ย ทำไมมาเร็วจัง
อ้าว แล้วหม่อมไม่ไม่ได้ไปแล้วใช้ปวนาศูนย์ไปพี่ค่ะ
อะไรเนี่ยเห็นเพิ่งเดินเห็นหลังอานอานไปเนี่ยมาแล้วเหรอเฮ้ย
โอ้ ย หลังอานนะไม่ใช่หลังหม่อมฉัน
หลังไวๆหลังใครอานอานอ่ะ
หลังหมาดิ
อ๋อหลังหมาเหรอ
ใช่
นึกว่าหลังยักษ์ เออเอาเราได้เรื่องได้ราวมั้งไหมล่ะ
ต้องได้สิพะยะค่ะ
ว่าไง
ถ้า พระราม มันพบ สีดาเป็นศพ จบกัน
เหรอท่าน
จะได้ไม่ต้องมามัวตะบีตะบัน มารบกัน ทำอย่าง
ร้องอะไรเนี่ยกรอะไรเนี่ย ให้สีดา ตัวแปลง แกงเป็นตาย ลอยน้ำ เฉียดไปที่ทัพ พระราม รอยตามรอยตามชายฝั่ง
คิดถึงแล้วอยากหัวเราะ จนตัวงาง เลยกู
เฮ้ย อะไรอะ
อะไรล่ะ
เราเล่นเสียงซะเพราะเชียว เราร้องเพราะอยู่คนเดียวไอ้สองตัวก็ตายดิ
โอ้ย
ก็มีมันก็มีข้อเปรียบเทียบสิ
เออ
แล้วฉันสองคนร้องเพราะได้ที่ไหนอะ
จะร้องจะเล่นก็ลำบากร้องเพราะก็ไม่ได้
เอาร้องธรรมดาได้ไหม สมัยที่เองหนุ่มๆอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นลิเกใหม่ๆอ่ะร้องแบบนั้นอ่ะ
คิดถึง แล้วอยากหัวเราะ
เออเออเออถ้ามันร้องดีนะก็ออกตลกไปเลยคนเขาจะได้ลืมเอง
โอ้
ไอ้นี่ต้องกันมันให้หมด
จนตัวงอ เลยกู มันต้องโศกาน้ำตาพรุง ขำจริงกู ไอ้งัง
ต้องถอยทัพมือกับประเทศ แหมดูทุเลศ ทุลัง ถูกใจ ถูกใจข้า ให้ติดตามเรื่องของเอ้ยเรื่องของเป็นยากายเรื่องมันไปถึงไหน แล้วนั้น เอ้ย
จะทำได้หรือไม่ได้เอ้ยไม่ได้แล้วบอกกัน
นั่นมาให้เห็น
ใครล่ะ
เป็นยากาย
อ๋อมาพอดีเลยหลานรัก สวยเหมือนเดิม น่ารัก เป็นยากายหลานรัก
ถวายบังคมเพคะ
เอ้ย ไม่ใช่นี่ เสด็จลุงของเจ้าท้าวทศกัณฐ์ที่เห็นอยู่นั่นน่ะสิงโตเฝ้าหน้าวัง คนอะไรไม่รู้รูปร่างทุเรศ
หลาน ถวายบังคมเพคะเสด็จลุง
หลานรักไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลุงนะโตแล้วไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวลุงให้ตังค์ ลุงไม่ตีแล้วลุงไม่ตี อย่าคิดมากเลยไอเหตุการณ์ที่มันผ่านมามันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตมันเป็นเรื่องเป็นเวรเป็นกรรมทำให้เสด็จลุงเนี่ย ไล่พ่อของเจ้าออกจากเมือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเสด็จลุงเนี่ยคิดถึงพี่แพรก น้องชายเนี่ยใจจะขาด ยามกินก็ไม่ได้นอนยามนอนก็ไม่ได้กิน จนร่างกายของเสด็จลุงเนี่ยผ่ายผอมเชื่อไหมน้ำหนักเคยร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนี้เท่าไหร่เพคะ
ลดไปขีดเดียว กินอะไรไม่ได้เลย คือวันนี้เนี่ยที่เสด็จลุงเนี่ยเรียกหลานรักมาน่ะมีเรื่องจะไหว้วานนะหลานนะ
จะให้หลานทำอะไรหรือเพคะ
คือตอนนี้เนี่ยทัพของพระรามเนี่ยมาตั้งอยู่นอกขอบเมืองของเราตามชายแดน เสด็จลุงนี่ก็มีความคิดเนี่ยจะให้หลานรักเนี่ย แปลงร่างหรือแปลงตัวเนี่ยเป็นนางสีดา แกล้งตายลอยน้ำไปให้ถึงหน้าทัพของพระรักพระรามเมื่อพระรักพระรามเห็นว่านางสีดาตายแล้วจะได้ยกกองทัพถอยทัพกลับไป พวกพญาวานอนที่มันเห็นกองทัพของพระรามแยกย้ายมันก็ต้องแตกกระสันสั้นเซนเมื่อไม่มีผู้นำแล้วแค่นี้แหละทำให้ลุงได้ไหมจ๊ะจุบุจุบุชิมิชิมิ
เสด็จลุงเพคะหลานเกรงว่าถ้าจะให้หลานเนี่ยแปลงกายเป็นนางสีดาคงจะยากเกินไปและไม่เหมาะกับหลาน
ทำไมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าให้หลานเนี่ยแปลงเป็นหมอนวดจะเหมาะกว่าเพคะ
ว้าย เจ้าอย่าพูดเช่นนั้นหลานรักไม่เหมาะกับหมอนวด
แล้วหลานเหมาะกับอะไรเพคะ
โสเภณีสิ เอาอย่างนี้ถ้าเจ้าทำตามแล้วก็เสด็จลุงเนี่ยจะมีรางวัลให้
แล้วทำไมเสด็จลุงไม่ใช่คนอื่นล่ะเพคะพวกเสนาอมาตย์ของเสด็จลุงก็เยอะแยะไปนั่งหัวโดอยู่เนี่ยเนี่ย
ตา ยไปพูดถึงทำไมไอ้พวกนี้ไอ้พวกแก่ง่ายตายช้า ทุกวันนี้ทำงานกินเงินเดือนเคยมีความคิดอะไรสติสตังมันอยู่กันเนื้อกับตัวที่ไหนไอ้นี่วันๆก็จะแต่งแต่เพลงฉ่อยไอ้เพลงฉ่อยที่มันออกโชว์น่ะรู้ไหมใครแต่ง
ใครแต่งเพคะ
มอเตอร์ไซค์วินหน้าบ้านมัน มันบ้าแล้วมันก็เที่ยวไปบอกคนนู้นคนนี้ว่ามันแต่งเองประสาทมันดีที่ไหนหลานพอจะช่วยลุงได้ไหมอะ
เสด็จลุง ฟังหม่อมฉันพูดบ้างนะเพคะ หม่อมฉันเป็นหญิง จะให้ไปลวงฝ่ายศัตรูนั้น หม่อมฉันก็จนใจ แล้ว ทำกับว่ากรุงลงกา สิ้นผู้ชายแล้ว แล้วฝ่ายศัตรูนั้นเล่า ก็มีแต่ผู้ชาย ชั่วดีก็จะเป็นลาคีติดตัวหลานไปจนตายนะเพคะ
โอ้ยอย่างเจ้าเขาไม่ได้เรียกลาคีแล้วสมัยเนี่ยอย่างเจ้าเนี่ยลาขึ้นแล้วล่ะ จะไปกลัวอะไรกับพวกลิง
แต่ถ้าเกิดว่าหลานรับงานนี้ไปหลานไปถึงที่นู่นแต่หลานก็ไม่ ไม่คิดไม่คิดว่าหลานจะมีชีวิตรอดกลับมาเพคะ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี
จะไปกลัวอะไรกับพวกลิง
แต่ถ้าเกิดว่าหลานรับงานนี้ไปหลานไปถึงที่นู่นแต่หลานก็ไม่ ไม่คิดไม่คิดว่าหลานจะมีชีวิตรอดกลับมาเพคะ
โอ้ยสัมมหาอะไรกับลิง แค่นั้นเอง แต่ยักษ์สิเจ้าลองคิดพวกเราเนี่ยยักษ์นะ
แต่
มันจะมีอะไรที่มันเหมือนมนุษย์ไหมมันไม่เหมือนมนุษย์มนา เจ้าย่อมทนได้
อ๋อ
นะ ทำเพื่อลุง
แล้วถ้าเกิดหลานทำให้อ่ะหลานจะได้อะไรตอบแทนบ้างล่ะเพคะ
สมบัติกึ่งครึ่งพระนครลงกา แล้วก็รับพ่อเจ้ากลับมา มียศถาบรรดาศักดิ์ครบเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค
จำต้องรับงานเจ้าลงเอ้ย จำต้องรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นนะมันต้องช่วยกันหน่อยที่ตะยุงตะโยกพวน เขาร้องแล้วเราต้องโยกสิ
ต้องโยกอีกเหรอ
เออเป็นยักษ์ต้องโยกไอ้ข้างหลังนี่ก็ยืนนิ่งกันเนี่ย สองคนนี้ด้วย
จำต้องรับงานเจ้ารงจำต้องรับงานเจ้าลงต่อไปคงยุ่งอีลงตุงนัง
โชคดีนะหลานสาวโชคดีนะหลานสาวพอเสร็จงานเจ้าเอากูลากูตัง
เอาไปทำอะไรอุลังอุตัง
อ๋อร้องผิดขอโทษ พอเสร็จงานเจ้ามาเอาสตังเอาราชรถรับหลานกูไปเอาราชรถรับหลานกูไปส่งเบญญากายไปที่บ้านนวลนาง ว่าแล้วไม่ใช่ยาย
เฮ้ย
มันมันแป๊ดอย่างนั้นอ่ะ ก็พาเป็นจะกายออกนอกวังอะเออออกเลย ละนาดเชิด หยุด หยุด พาไปเลยไม่ต้องลำ ไป โอ้ รีบเดินทาง งานนี้ต้องสำเร็จ
นวลนางสีดา เอ๋ยมารสี ประทับยืนอยู่ ในที่ เอ่ยสวนขวัญ มีแต่สาว เจ้าจุก เอ่ยทุกวัน คิดถึง แต่ราชัน เอ่ย รามา
เอาละท่านผู้ชมเจ้าขา วันนี้มีอะไรอะไรให้สนุกสนุกให้ทายกันว่าคนไหนเป็นหม่อมแม่สีดาใครทายถูกได้พัดลมเพดานไม่มีใบพัดหนึ่งเครื่อง ให้ทายดูเห็นไหมล่ะเห็นไหมส่วนสัตว์หรือสัตว์ของส่วนนี่ก็เท่าเท่ากัน ผิวพรรณก็อุ้ยเท่ากันเอ้าเสียเวลา บอกซะเลย แหมต้องทำอุ้ยเรียนตาม
อืมขอบใจมาก นี่ ทนายหน้าหอ กะว่าทำอะไรข้าป่วยข้าไม่สบายเนี่ยกะเสียบแทนเลยใช่ไหม
ก็ไม่แน่เพคะ
ดูสิขอบใจมากนะถ้าไม่ได้ท่านเนี่ยเราคงแย่ โอว่าพี่รามสามชาย
โอ้ยขนลุกเสียง
เมื่อไรเลยจะได้เห็น
หวาน
รอพี่ยาน้ำตากระเซ็น
พุ่มพวงก็พุ่มพวงเถอะ
เมื่อไรจะเห็นพี่ข้า
อะไรของอีนี่เนี่ย
คิดถึงพี่ ทุกวี่วัน สุดที่จะพันนานา
จะร้องทำไม จะร้องทำไม แล้ว แล้วทำไมต้องร้องเรียนแบบด้วยล่ะ
ไม่ได้ร้องเรียนแบบเลยเพคะต้นฉบับเลยเพคะ
คนบ้าอะไรหน้าอย่างกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ชีวิตข้านี่ก็เศร้าพออยู่แล้ว พวกเจ้าอยากรู้ไหม
ไม่อยาก
ว่าจะอ้าว
อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้หน่อยสิว่าทำไม ข้าเนี่ยถึงต้องมาอยู่ที่นี่
เออนั่นสินั่นสินั่นสิ
ข้าจะเล่าให้ฟังเหตุเกิดเนี่ยนะมันเป็นเพราะกวางแท้
โอ้ยังไงเหรอเพคะ
ๆวันนั้นเนี่ยนะข้าเนี่ยไปที่ตำบลทับกวาง
โอ้
แล้วก็นึกหิวอยากกินไก่ก็เลยแวะไปกินไก่ที่ไก่ย่างเขาสวนกวาง
อืม โอ้โหเหรอ
แล้วก็เข้าไปในป่าปะกันแหม
พระแหมอะไรเหรอเพคะ
กับกวางหนึ่งตัวโอ้โหมันเดินหันหลังสายก้นแบบว่าสวยงามสวยงามมาให้ข้า
โอ้ ย มันเป็นปลาเป็นกวางอะไรเพคะ
เป็นกวางเฉยๆสักพักหนึ่งมันหันมามองข้ามันกลายเป็นกวางเหลียวหลัง
ไม่อยากจะรู้ว่าเป็นกวางทองหรือกวางเงินไม่ใช่กวางเหลียวหลังให้ไม่อยากจะเจอไม่อยากจะเห็นหรอกค่ะ
มันเป็นกวางอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเป็นกวางที่สวยงามมาก
แล้วยังไงไปคะ
เชื่อไหมมันหันมามองข้าเนี่ยนะ ตามองตาสายตาแล้วก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ รักฉันก็ไม่รัก หลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดว้าย อะไรกันเนี่ย
นึกว่ารอบ
เผลอแป๊บเดียว
นึกว่ารอบละบาท
บ้าไม่ใช่ลำวงเอาหมอนข้ามาด้วย
ก็มีแล้วกว่าตามองตาแล้วยังไงไปคะอยากจะรู้เรื่องต่อ
ค่ะ